ทำไมเราถึงใช้ไฟวิดีโอสำหรับการถ่ายคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์เลยนะ ซึ่งกล้องที่เราใช้ test ในคราวนี้นะครับก็คือกล้อง Nikon Z8 แล้วเราก็ test โดยที่เราล็อกค่า White Balance เอาไว้ด้วย ล็อกค่า Shutter Speed และพยายาม Expose ให้ไฟทั้ง 2 ดวงที่เราจัดเอาไว้เนี่ยให้มันเท่าๆกัน
โดยการ test สลับกันถ่ายระหว่างไฟ nanlite และหลอดไฟบ้านแบบจบหลังกล้อง
หลังจากที่เรา test ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นข้อแตกต่างมันอย่างชัดเจนเลยครับว่าสีแดงที่บนผิวแบบนี้เนี่ย แบบนี้เลย ระหว่างไฟบ้านที่เป็นไฟแบบหลอดไฟบ้านๆเลย มันจะออกอมเขียวมากๆเลย ส่วนไฟที่เป็นไฟงานวิดีโอเนี่ยสีแดงสีผิวแดงเนี่ยจะออกมาอิ่มและสวยมากๆ ข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยแค่นี้ก็จะมีผลต่างๆ ในการที่เราถ่าย subject อื่นๆด้วยนะ เมื่อกี้ดูเรื่องสีผิวกันไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาดูเรื่องของการถ่ายอาหารกันบ้างครับ นี่คือเนื้อที่จัดไฟโดยไฟสำหรับถ่ายวิดีโอ และเนี่ยก็คือเนื้อที่ถ่ายด้วยไฟสำหรับไฟที่เป็นไฟบ้านนะ หลอดไฟธรรมดา ดูดิ
ไฟล์ภาพตัวอย่างที่เห็นทั้งหมดในคลิปนี้จบหลังกล้องจาก Z8 RAW 12 บิต
เราจะสังเกตได้ชัดเลยครับว่าไฟบ้านธรรมดาเนี่ยสีมันจะออกอมเขียวๆ คือสเปกตรัมสีแดงมันไม่ค่อยมีอ่ะเมื่อเทียบกับไฟที่เป็นไฟสำหรับงานวิดีโอแล้วสเปกตรัมสีแดงนี่มาเต็มมากๆเลย
ต้องมีคนถามแน่ๆว่าเอาไปเกรดสีแทนได้ไหม แนะนำให้ใช้ไฟวิดีโอดีกว่าครับ สวยกว่าเยอะ
และนี่ก็คือสาเหตุครับว่า